ได้ยังน้อง
ได้แล้ว
ได้แล้วเนี่ย
เป็นชื่อความเค็มคือภู เอาเด
เออแป๊บนึงเปลี่ยนดิสกัน เช็ค ชาวเช็ค
เช็คดังจัดเอาเลย <coughs> แชร์มาอานม
แป๊บนึง ไหนวะ แชร์หน้าจอนี่
อุ้ยตื่นเต้นเด็ ปวดตา เอาเว้ยอุ้ยได้แล้วนี่
เออเดี๋ยวใส่แล้วก็เติม
ได้แล้วนี่
ฮะ
ได้แล้วนี่
ยัง
<laughs>
ส่งเลยละกันนะ เอานะ
เออเอาเลย เริ่มเอ้ยเริ่มจากอะไร สิ้นสุด ตอนนี้กำลังจะบะแต่ตอนนี้กำลังจะ3 โมง
ไม่มันหมดอีเวนต์ไม่รู้วันพรุ่งนี้หรือวันที่หนึ่งแต่ในเพจอะเขียนว่าวันพรุ่งนี้หมด เพจ
ไม่กูไม่ได้พูดถึงอีเวนต์กูพูดถึง บุญบารมีที่มันวิ่งมาหามึงตลอดอะช่วงเวลา
ตรงนี้มันเกมอะดิ
มึงชอบเลขไหนจากด้านล่างนั่นอะหลังจาก23 ชั่วโมงนั่นอะที่มันกำลังนับถอยหลังเรื่อยๆอะ
อืม
มึงชอบเลขไหน ที่มันกำลังถอยหลังอยู่น่ะ40 วิอะ35แล้ว
อืม
30แล้ว อุ้ยไปแล้วครับความเร็ว มันเอาเพื่อนมาเอ้ยเฮียไม่สนโลก กดไปแล้วครับ20
เอาดิส่วนลด เออ
สุ่มก็ ไม่ได้เลย ไปแล้วครับ เฮ้ยอะไรอ่ะไปแล้ว21เฮ้ย
นี่ไง นี่ไง ได้
<laughs>
จะกินเลยไหมจะกินเลยเปล่าไอ้สัตว์
ไหนวะเรียงจากเอ้ยเรียงจากด้านบนเริ่มจากด้านบนว่ะ
ไอ้เหี้ย
ไปแล้วครับ21อัน นี่ไปแล้ว31อัน ไปแล้ว41อัน สุ่มไหมอ่ะ เอาไม่สุ่มเหรอ อ้าว ไปแล้ว42อันนะ
เป็นส่วน
42อันแล้ว42อันแล้ว
ขาดอีกเท่าไหร่ โอ้อีก3 ชิ้นอีก 3 ชิ้นได้30ก็แลกไปอัน
เออ ไปแล้วครับ43อัน44อัน45อันนะ กดไปแล้ว 45
ออกมาเถอะออกมา
อุ้ย
เลย
<laughs> ซุ่มไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว3 ครั้ง
โอ้โห
พี่อ่ะค่อยๆส่งไป สองครั้ง เอา
โอ้โห
ให้มันเกินไปแล้วไอ้เหี้ย
ไปแล้วครับ46อันอือหือ ยังเหลือการันตีอีก20กับ46อันที่กดไป ไปแล้วครับ56อัน เหลือ10ชิ้นได้การันตีชัวร์6อันได้การันตีชัวร์
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงก็ยังเสียน้อยอยู่
เพื่อนเดี๋ยว
ยังเสียน้อยอยู่ยังเสียไม่เยอะ
โอเคค่อยไป
อะไรเนี่ย
คนยังมีสติ
เฮ้ยมาก่อนการันตีได้ไหม แค่ก่อนการันตีเท่านั้นไอ้ก่อนการันตีดิ
เออนี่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 
เออ
เป็นไรหรือเปล่า
โอเคเริ่มจากด้านล่างตอนนี้เป็นฟันปลานะครับฟันปลาเริ่มจากขวาล่างแล้วก็ขึ้นมาขวาบนแล้ว
อืม
<laughs> ตอนนี้การันตีหมดแล้วพร้อมกับการที่มึงกดแบบกดเสียตังค์ไปนะก็คือ56อันแล้ว
อืม
โอ้ยยังเหลืออยู่
ไปกันต่อ
จิ๊บจิ๊บ
ส่วนลดมีส่วนลด
ไปแล้วครับ76อัน86อัน96อัน อีก20โล
ไอ้เหี้ย
ไปแล้วครับ106อัน หายไปแล้ว2,800คูปอง
อืม เฮ้ย
เฮ้ยติดแล้วเฮ้ยการันตีบัว
สวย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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ออกเว้ยออกเว้ย
เออได้แล้ว
มากินเลยไหม
เฮ้ยจะกินเลยก็แค่
เออ ได้ออกก่อนได้ออกก่อนดีมาก รับสกิน
資源の
เอ้
หมด
力がざわめいている。
ย
หมดไปทั้งหมดประมาณ3,100
กดเพื่อน
終わらせてやる。
มุ้ยจะอวดอะไรขนาดนั้นนะ
任務。
โอ้โหสวย
อ้าวแต่เหลือปุ่ม กับอีก60โลการันตี โอ้โหไม่ออก แม่งน่าอันนี้แม่งน่าเจ็บใจสัตว์เลยอะ การที่มันเหลือแค่อันเดียวเนี่ยไปแล้วครับ116
ออก เดี๋ยวนะ กูมี
โอ้โห
เมาส์
สุดท้าย
นะครับ
พอดีพอดีไหม ไม่ เก็บให้หมด10โล
คือครับ
เหลืออีก4เฮ้ย6พอดี เฮ้ยเหลืออีก2อัน
นี่ไง ออกมา
นี่ขนาด50 50นะเนี่ย เติมอีก19บาทได้ละ
โอเคถือว่าคุ้มนะครับสำหรับการเติมครั้งนี้ หมดไป เกือบ 3,800เออแต่
3,900 3,900
เหมาแหละเอออีก29 บาทโอเคครับ
ก็
<laughs>
กลายเป็นเกือบเกือบ4,000
เออ เอา ไอ้เหี้ย
กดไม่ได้ ไป 19บาทกดไป
เอ๊ะ เออเดี๋ยวไปเติมก่อน
กดดิ
ไม่นี่คือกูต้องไปเติมใหม่ไงต้องไปเติมข้างนอกอีกเออ
ไม่อะ ก็เติมตรงนี้ไง
ไม่กูไม่ได้ใส่บัตรกูหมดแล้วตังค์
อ๋อนี่ไงก็9บาท3ครั้งก็ได้27ละ เอ้ย
ก็ในบัญชีกูมีไม่ถึงไง
เออ 19บาทอ่ะนะ
เออ เออ
<laughs> มันหายไปไหนหมดก่อนหน้านี้อ่ะ
ไม่หมายถึงแบบกูต้องเติมแบ่งไงต้องเติมไปเข้าในบัตรอีกรอบนึง
อ๋ออ๋อเออเออ
เออเออ
อ่ะเติมเติม จะได้ครบครบ อ่ะอัดคลิปไปด้วย
อาจไว้อยู่ <laughs> ไอ้เหี้ย
ว้าชีวิต เสียไปเท่าไหร่อ่ะดูประวัติการเติมดิ
เมื่อกี้ขึ้นเลข 5ว่ะเพื่อน
ฮะ
<laughs>
มันขึ้นเลขห้าได้ไงก่อนอันนี้มึงไปเติมอะไรมา
ว่าเราอยู่ไงเติมดองไว้
ไม่เอาไม่เอาเอาแค่ตัวนี้ดิ
กูเติมไปแล้วตอนนั้นเมื่อวันก่อนไงที่มันได้มา
แล้วมันหมดไปเท่าไหร่
นะ
ลาวิว
700แม่งเหลือ1 โลมันก็เอากูเนาะ <laughs> ไอสัตว์
โคตรสุด
เอ้ย
ชีวิตมันเศร้านะ
เอา กูใส่กูได้หมดอย่างวะเนี่ยเดี๋ยววะ ปึ๊บ